I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
ไอ้ยไม่มีใครพูดกันเลยเหรอ
ไม่บอกเขา
ขอ
บุ๊ก
สักหน่อย
ให้ไป
บุ๊กพูดดิบุ๊กบุ๊กบุ๊กจัดการดิพูดดิ
เลยฮะนักสาว สวีดับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Ponz.tv นะครับ
อะไรดับทีวี
โอ้โหพูดก็ไม่แบบ มันขัด
ผมก็บอกแล้วไงว่าผมไม่เป็น
มันขัดใจ เห็นต้องพูดอย่างนี้ไหมเอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีสวีดัสกับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้กับผมนายปอนซ่าทีวีนะฮะ
ไปแลบไหมไปแลบไหม
เออนี่
เปิดช่องไม่เคยพูด
ไปแลบไหม ไป
ต้องพูดงี้
เลย
แลบไหม
ต้องพูดงี้พูดไหม พูดไหม
พูดนี้ผมไม่เบ
ไปแลบไหมครับไปแลบไหม
มาเลือกทีมเลยดีกว่ามา
เออ
มา
อ่า สี
สี
สีเหย
สี
สีเหย
สีอะไรอะสีอะไรที่มันไม่ค่อยเอ้ยสีแดงสีแดงสีแดง
สี อะไรกดไม่เตือนเลย
สกิดนี้1 ล้านซับแล้วโอ้โหสุดยอด
ต้นเหนือหรอ
เดือ ไป โอ้ย
โย
อืม
พี่อัดยังเนี่ยฮะ
กดอัดตั้งนานแล้วกดอัดตั้งแต่ตอนที่พี่ถามว่าใครจะพูดอะ
เอา ก็พี่ไม่เคยบอกเลยว่านับ3 2 1อะไร
channel อะไรนะ
ไม่นับ ไม่อยากนับ
channel ชื่ออะไรนะ
อืม
โอ้
บนหัวเลยฮะ
channel ชื่อ
บนหัวเลย
ฮะ
ดูจากบนหัวเลย
ไหนวะ
คนละคนละ
ไหนวะทีวี
เจอมุกนี้เข้าดูเงียบเลย
อะไรทีวีอยู่นิ่งๆดิ
อืม อ่า
ปอน ปอนซ่าทีวี
อ่าฮะ
น้องน้องคนชื่อปอนเหรอหรือว่าอะไรพี่หรือน้อง
อ๋อ อันนี้ คนเปิดจริงๆเลย
ตกลงพี่หรือน้อง POUND
ZA TV
ไอเจทีวีเนี่ย
อืม น้องกินถามว่าไงนะ
ไม่มีอะไร
โอ้ย ลูกแมวนี่ก็แลรับสบายเกิน
เหมือนกับ แต่ละคน เฮ้ยแล้ว มันไม่มีใครเข้าเลยเหรอ
ไม่มีใครเข้าอะไร
ไปอยู่ห้องอื่นปะ
ไป
ห้องนี้มันต้องรอเต็ม24คนอะ
จริงดิเอางั้นออกเลยต่อใครต่อมัน
ห้องเนี้ยมันต้องรอเต็ม <laughs> ตัวใครตัวมัน ห้องที่มี3 ต่อ 16ไปเลย แล้วก็
สีแดงเจ้าเดิม
เหลือง
สีขาวแล้วกัน
ขาวไม่ใช่ขาวเกย์อ่านออกไหม
สีเกรสีเกร
เกย์เหรอ
สีเกร
สีเฉยก็พอ สีดูหุ้ม
ยังไม่จบใช่ไหมกับไอ้คำผวนพวกนี้
เลิกกันอะ
เดี๋ยวดูนะทำอะไรดูนะ
ลืมไปว่าอัด
นี่มันเป็นบั๊กอย่างหนึ่งไหม
ไม่ถึงหรอก
อ่ะไม่ได้
ไปดูห้องอื่นดีกว่าไปดูห้องอื่นก่อนเดี๋ยวขอออกไปดูห้องอื่นก่อน ขอออกเฉยๆดูอยู่กันไปก่อน
ไม่ทันละขอออก
เอาแล้วเราออก
เนี่ย
โอ้โหไม่มีใค
โอ้ยกินปวดปวด
รเข้าเลยเหรอ
ทำไมไม่เข้ากันมาเนี่ยโห คนไปตั้งล้านคน
<laughs> คนโอ้โหเยอะมาก
ดูสิโอ้โหเยอะ
เอากำลังเล่นคือ
ไปโซไววอลเกมอีกแล้ว แล้วอันนี้เรามาตะลุยมินิเกมไหมเนี่ยไม่ได้อะไรมาก โซไววอล
อะไรเนี่ย
โซไววอล
สกายวอลปะ
เออสกายก็สกายเอ้ยเดี๋ยวโซไววอลก่อนแล้วเราค่อยไปสกาย
อ้าว อ้าว ได้
สกายนี่ฟ้าใช่ไหม
สกายวอล์กเกอร์
สกายวอลก็ สงครามท้องฟ้า ถ้าแปลไม่ผิด
ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ
นี่ห้องตรงกลางนี่
นี่ไงบุกเข้ามาแล้ว
ไพเรตไพเรตที่แปลว่าโจรสลัด
Pirate of the Caribbean
ไอเลนี่เรียกโจรสลัดนะ
ขณะนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เปลี่ยน skin คืนไปบุ๊ก
ฮะ
เปลี่ยน skin คืนแล้ว
บ้าใคร
เดี๋ยวยังไม่ได้ค้นหาชื่อ channel เลย
ฮะ
ยังไม่ไปดูชื่อ channel เลยอะไรนะทีมไหม อ่ะเอาไงดีทีมไหม
เดี๋ยวหนึ่ง30 วิแล้ว เราต้องวิ่งอย่างงี้ มัน
เจอกันปุ๊บฆ่าเลยดีไหม
เจอเอ้ยอย่าฆ่ากันเอ้ยเอ้าหลุดแล้ว
อ่ะเนี่ย skin สุดหล่อนะของเราเนี่ยอ่ะเนี่ย skin สุด
เอ้า แล้ว
หลุดแล้ว
หล่อ
แล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไปที่ไหน
หลุดแล้ว
skin สุดหล่อเนี่ยมาละ skin สุดหล่อเหรอ
บุ๊กหันมา
ไม่ โอเค
เปิดตัว
พี่หลุดละ พี่หลุดละ
แล้วแต่
แล้วก็ติดอีกอะ
ไม่ได้ขยับได้แล้ว
โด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 
เอา
โดโดดีโดดีโดดีโด
โอ้โหแย่งไม่ทันแย่งไม่ทันเดี๋ยว
โอ้พวกนายเล่นไม่เป็นเอาซะเลย
ใครมาไม่หยิบอาหารไปนะคะ
เฮ้ยไปแล้วนะ
พี่ตัวใครตัวมันแล้วพี่กูไปละ
โอ้ยไอ้นี่โหดไอ้นี่เติม
บ๊ายบาย
นี่มาเติม
ขามัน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 
เข้ามันเร็วเข้ามันเข้ามันเข้ามัน
ขามัน
เข้ามัน
อะไร
ขามัน
โอ้โหดูมันไล่ยิบ
อู้ข้างหลังข้างหลังชุดเพชรข้างหลังชุดเพชรวิ่ง
โอ้ยเพชรโดนตีตาย
วิ่งหนีมันอยู่ไม่ได้
เราตายแล้วเราตายแล้ว
โอเค เป็น GPS นำทาง
โอ้เราตายแล้วโอเคเหรอ
<laughs> ตายแล้วก็เป็น GPS ซะ
ตัวใครตัวมันละ ตัวใครตัวมันละตัวใครตัวมัน
โอ้ไอ้นี่มันมีเข็มทิศ3 อันเอาไว้ทำไม
ตายแล้วก็เป็น GPS ซะเพราะว่าเข็มทิศมันไม่บอกอะไรมาก
โอ้โหเจอกล่อง
มันไม่บอกเกี่ยวกับกล่อง
อู้เจอเสื้อเพชร
น้องจะได้เสื้อเหล็กไม่ใช่เพชรแล้วก็ มันเอาดาบไฟมาย้ายช่องนี้ทำไม ทำไมไม่ใช้
เฮ้ยดาบเพชร
ชีวิตส่วนตัวไม่มีใครห้าม
เออ ทิ้งน้องเลยนะ มันย่อแล้วก็ทิ้งน้อง เอ้ยไปช่วยดิมันตกน้ำอยู่อ่ะ
ช่างมัน
พี่ผมจะตายแล้วพี่
ช่างมัน
บุกฆ่าได้แล้ว
ไหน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 
ไม่มีโปร
ไหนไหน
ดูคอน้องป้าได้ไหนไหนไหนพอตายก็ช่างมัน
ลงอันดามัน
<laughs>
เออ
นี่แหละคือเทคนิคการอยู่รอดเลย
อู้
ไหนอยู่ไหนนะ
กินก่อนดีกว่าอาหารเยอะมากในตัว
อยู่นิ่งๆก่อนดิอยู่นิ่งๆก่อนดิอ่านชื่อไม่ได้
ตอนที่ผมตะโกนทีนี้ขี้มูกนี่ติดไม้เลย
POUND C O O N
ไปดีกว่าปะ
U
POUNDZA TV
เอ้ย
อย่างเนอร์มาก
นี่ดีกว่าวะขวาน พี่เอาเสื้อเหล็กไหม
ไม่
อ๋อที่เป็นรูปตัวพีหรือเปล่าเนี่ย
ยกอะไรไม่ทัน เฮ้ยข้างล่างพี่กองข้าง
ที่เป็นรูปตัวพีเปล่า
ล่างพี่กองข้างล่างพี่กองข้างล่างพี่กอง
ที่เป็นตัว P อ่ะที่เป็นตัว P แล้วจะมีวงกลมอ่ะ
เออเจอละ
โอ้โห โอ้โห ว้าว
34
โอ้โห
เพิ่งเปิดได้แน่เลยเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับกัน
บุ๊กชุดเพชร
เก็บ อ่ะ
บุ๊กดีแล้ว
อ่ะฮะไหน
เป็น
โอ้โห ตกใจ
เพิ่งสมัครเหรอ
บ๊ายบายบุ๊ก
เพิ่งสมัครวันนี้เหรอ18 มีนาคมมีนาคมนี่เดือนไหน
อุ้ยตายโอ้โหเกือบตาย
พูดแรง
เอื้อตายเรียบร้อย
ว่าชุดเพชรมันก็ดีแค่ชุดเพชรละ
แหละพี่รู้บุ๊กก็อยากได้
มันดีแค่ชุดเพชร ไปออกเลยอิจฉาคนมีชุดเพชร
ไปสกายเดี๋ยวถนัดดี
4 เดือนแล้วเหรอ channel 4 เดือนแล้ว
กายวอล์กเกอร์
ตั้งแต่เดือนเมษา
4 เดือน
ไปโดดล้มหลุมไหม
มีนา
ตั้งแต่เดือนเมษาเอา
มีนา
สักหลุมไหมสักหลุมไหมบุ๊ก
รอก่อน
สักหลุมสักหลุม
ฮะ
สักหลุม
ดูสกายวอลมาเลย
สกายวอล์กเกอร์
1 2 3
ไปแล้ว ไม่รอแล้ว
สักหลุมสักหลุม
โวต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 ตอนเช้าตอนเช้า
อ่านคือ
ตอนเช้านี่แหละมันมองเห็นธนูง่าย
จะบอกไว้ก่อนว่า
เราจะเลือกกลางวัน
อยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เราจะเลือกหิมะตกเย่จะละ เป็นสมาชิกเมื่อ 18 มีนาคม 2016
แต่เริ่มแคสเกมเมื่อเมษา
ดู 2,085 ครั้ง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวรายงานแล้วนะ รายงานหน้าปกไอคอน รายงานผู้ใช้
อุ๊ยตาย
นะไป
ทำไมตายไป
อ๋อเขาเล่นแล้วเหรอไม่บอก
ตายตายตาย
อย่าลืมสิเรามีโปร
เอ๊ะรู้จักปลาชื่อปอนเดวดาย
เออ บุ๊กมันปาไปหาบุ๊กละ
เฮ้ยป่าถึงไปเถอะนั่น
เออเดี๋ยวเราไปหาแก อุ้ย
นั่นแหละ
<laughs> โชคดี
ใครฆ่าใครฆ่าเมื่อกี้ใครฆ่า
ไอเนี้ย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 
เฮ้ยระวังนะไอ้นี้มัน ดาบคงกระพันหนึ่ง
มัน
บุ๊ก
หลัง
เอาบัวเอาบัวเอาบัว
เอ้า ไม่โอ้โหกลับเอ้า
เอาบัวเอาบัวอ้าว อ้าว อ้าว งง งงแป๊บ
บุ๊กเหลือสองคนละนู่นนู่นนู่นบุ๊กมันกำลังต่อไปอยู่
เกาะมันโหด เกาะมัน คงกระพันหนึ่ง
ตัดมาได้
นั่นน่ะมันกำลังต่อไปอ่ะ
ย่างชิงกลางเหรอ
มันต่อไปเกาะหนึ่ง
ว้าไปก็ได้นะที่จริงอ่ะ
จะไปอ่ะ กูไม่มีเอนเดอร์พู
แล้วไม่หา
หมดแล้วเหรอ
เป็นไง
บุ๊กเห็นไหมน่ะมันต่อสูงอ่ะ
นี่เพื่อนของพี่ กล่องใน Ender Pearl นี่กล่องนี้ Ender Pearl ทำไมต้องทำ intro แก้ไขเพลงเนี่ยนะ
หืม
intro
แก้ไขเพลงอ่ะถ้ามัน เพลงมันไม่เข้า
เพลงชอบกัน
บุ๊กบุ๊กมันต่อไปละ
เขาไม่ละเมิดลิขสิทธิ์หรอเพลงชอบกัน
มันจะได้แดก
ไม่มันไม่แกะมันลิขสิทธิ์ก็คือจะต้องเอาเพลงเขาใส่ทั้งหมดเลยแต่เนี่ยเอาเพลงเขาใส่นิดเดียว
อ๋อนี่แบ่งมาใช่ไหมเราให้เครดิตเขาไหม
ฮะ
ให้เครดิตเขาไหม
โอ้โหเพลงนี้จำเป็นด้วยเหรอ ไม่จำเป็นนะเพลงนี้
เฮ้เฮ้
จะร้องเองก็ได้นะ ร้องเองอ่ะ
โอ้
ร้องแล้วก็
ทำไมวะ
ไม่ต้องไปตัด
ลูกไก่ตกลงมาตายไม่ลูกไก่ นี่ลูกไก่กำลังบินลงมาช้า
ลูกไก่บินเลย
ๆบุ๊ก
ไอ้จ้าง จะได้แดกผมก็
บุ๊กมันไปละ
เอา
อะไรวะเอาผู้หญิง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 บัว
นั่นไอ้นะ
จบ
ไว้ใจได้ด้านนี้ง่ายๆ easy
<laughs> easy
easy
หนึ่งหนึ่งไม้หนึ่งหนึ่งไหม
โอ้
หนึ่งหนึ่งอ่ะ
แมวมึงอย่าดิ้นดิเฮ้ย
หนึ่งหนึ่งไม้เจอปูหน่อย
ลงมา
โอ้เก่งได้แค่โปแล้ววะ
หนึ่ <laughs> งถึงไม่จะโป
เออ
โอ้โหตอนเช้า
พยายามอย่าพูดโปรเยอะเพราะว่าแอดมินเซิร์ฟนี้ก็มาดูคลิปนี้เหมือนกันนะ พยายามอย่าพูดโปรเยอะ
โอ้ซ้ำเมื่อไหร่ล่ะไม่ใช่ละ ช่างมันดิ
ไม่ชอบอะคนเกลียดไอ้เนี่ยบุ๊กเกลียดโฟมาก
โอ้เราไม่ได้โปรอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมกระจกเรามัน
พอดีแอดมินคนอังกฤษอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง พี่ไม่แปลกใจหน่อยเหรอ ทำไมเอฟเฟกต์อะไรมันหายไปหมดเลย
ฮะ เอฟเฟกต์อะไร
แปลกไม่แปลกใจนะเพราะบุ๊กเปลี่ยนชื่อ
เหรอ
อือฮึ
เออวะ <laughs> บุ๊กลืมตัว
โอ้
ทำไมอ่ะซื้อเอฟเฟกต์มาเหรอ
ตอนแรกกับบุ๊กบีเอฟเฟกไง
จะเห็นปะล่ะอยากเห็นปะล่ะเอฟเฟกต์อะเอฟเฟกต์
ซื้อเหรอ
คือเอา
ซื้อ
เก็บตังค์หรือว่าอะไร
เอา
เก็บตังค์สิครับ
เอฟเฟกก็คือถ้าจะได้ถ้าอยากได้จริงๆก็ชนะให้ได้10 กว่าครั้งอะ
ไม่ก็มีทางลัดอยู่ทางหนึ่ง
จะ
ต้นไม้เอากองบนต้นไม้
ต้องหลบอยู่บนต้นไม้ ตึ๊ดตึ๊ดโอเค
ตุ๊ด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 
หาที่วาร์ปแป๊บ
ตุ๊ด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 ไปกลางแล้ว อยู่กลางแล้วจ้า
สวัสดีจ้าเพื่อน
อยู่กลางแล้วจ้า
อึดตายนั่นแหละฆ่าคนได้แล้วหนึ่งคน
โอ้ได้จ้า ได้จ้าได้จ้าโอ้โหใครจุด TNT ฟัก
โอ้โหมันพูด
ไปกลางกันเหรอ
แต่ละคำที่พูดนี่
ไปกลางกันเหรอไวจัง
ไปแล้ว
บุ๊กอยู่กลางเนี่ย
เร็ว
โอ้โหอยู่
ความโหดในเกมนะสุดยอด
บุ๊กอยู่กลางจริงอะ
จริง
โมเหล่า
ให้สาบานเลยอะถ้าโมอะ
อ่ะ พี่เห็นผิดคน
ถ้าคิดจะโมนะ
พี่เห็น skin
โมเหล่า
ไม่เชื่อก็แล้วแต่เอง
เออไม่เชื่อนี่โมเหล่า
double kill แล้วตอนนี้
น้องมันหายไปไหน
double kill triple kill
อ๋อแล้วเจอละคนอยู่ปะ ใครไม่รู้
อ๋อ บุ๊ก
เอ๊ยยัง
เลยเกาะพี่
ทำไมเหรอ
บุ๊กนี่แปลว่ากล่องใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่
บุ๊กบุ๊ก
ฮะ
บุ๊กดูตรงมุม บุ๊กดูตรงมุมแล้วสังเกตดีๆว่ามันเหลือกี่คน
มุม ทำไมวะ
เหลือ3 คน คือพวกเรา
ก็แสดงว่า
เนี่ย
เรา
ต้องไล่ตีกันละ
ต้องมาฆ่ากันเอง
รู้ไหมอะไรแรงกว่าดาบเพชร
ดาบหิน
จับผิด
เออไม่รู้ทำไมนะ
มันชับเด่นห้า
อยู่ไหนอยู่ไหนจะเอ่ย
ไม่บอก
หวัดดีบุ๊ก หวัดดีบุ๊กหวัดดีพี่ไปละ
เอาไปไหน
<laughs> เอ้ยเอ้ยบุ๊กบุ๊กอย่าพึ่งบุ๊กบุ๊กอย่าพึ่ง เออนั่นแหละ บ๊ายบาย
ต้องบ๊ายบาย
พี่เก่งจะหนีแหละไม่ได้เก่งสู้เอ้ยจ้าใครล่ะหมดกันไปฆ่ากันทีนี้
ให้เขาสู้กันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเสิร์ฟ
หมดกันไปฆ่ากันทีนี้
ตัดพี่ตัดน้อง
กดไปเถอะนะ
ไหนอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนกันน่ะ
ตัดพี่ตัดน้องเลย
อยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้
พี่ไหนเนี่ย Ender Pearl พี่จะหมดยัง
เหลืออีกตั้งเยอะเหลืออีกตั้ง10 กว่าอัน
โอ้ งั้นบุ๊กไม่ไหวหรอก เพราะตอนเนี้ยบุ๊กเหลือแค่3ก้อน
ทำไมมันไม่ตีกันเองจะมาฆ่าเราเหรอ
โอ้ย เน็บกิน ไม่ต้องสงสัยเน็บกิน
เอ้ยตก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 
ความ
เดี๋ยวดูความตายของน้องแก
มาเหอะเคยกลัว เคยกลัวไปได้แล้วล่ะ
เล่นผิดคนแล้ว
เฮดูด
ยอมเรายอมแล้วเรายอมแล้ว
อ๋อ เมื่อกี้ตกพอดี
เฮดูดเราเจอดูดแล้ว
ดูไหน
อืมพูดอะไร
เฮ้ยติด
เฮดูดนายเจอเราเจอนายแล้ว
ดูไหน
อืม
เราเจอนายแล้วเพื่อน
ใครอะดูไม่รู้จัก มันมา
มันไปละ อืม
รีบกินทำไมเหรอรีบกินไหมเหรอรีบกินไหมเหรอรีบกินไหมเหรอ ทำไมนายรีบกินจังอ่ะ
รู้ไหมทำไมเราตีแบบนี้ได้
เอ๊ะ
เอาสัวลาหลุดอ่ะ
โอ้ย
จีจี้
หลุดอย่างไว
<laughs>
ไม่น่าเปิดนานเลย
ไปหนึ่งขอออกแล้วเข้าสกินไอ้นี่ก่อนได้ไหม
อืม
ไม่ต้องเข้าเลย
หรือได้ไง
เราจะสู้กันไม่จบ
ได้ มาผิดคนละเพื่อน
เดี๋ยวเวลาจบแล้วมั้งเดี๋ยวเวลาจบของคลิปแล้วมั้ง
สวัสดี
ครบ1 ชั่วโมงแล้วเหรอ
โอ้โห1 ชั่วโมงไม่ใช่สตรีมมิ่งสดนะครับ
เอาไว้30 นาทีนะสูงสุด
ฮะ
อยากดูเกิน
ประมาณ 30 นาทีถ้าเป็นไปได้
อืมพี่ลาเปียสูงสุด บุ๊กบอกปิดดิบุ๊ก
อ่ะ
บอกปิดดิพูดปิดดิ
พี่ก็บอกพี่มาใช้อะไรบุ๊กเล่า
เอาบุ๊
ใช้อะไรอ่ะ
กอยากออกคลิปหลายรอบแล้วก็ให้บุ๊กบทพูดปิดบ้างดิ
อ๋อก็บอกแล้วปิดแค่นั้นแหละ
<laughs> เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากกินต่ออย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้เลย
กด dislike
ไม่กดได้ไหมอ่ะ
กด dislike เอาไว้เดี๋ยว โอเค